สองคนพร้อมนะ
อืม
ออสพร้อมถ่ายนะ
ครับ
โอเค ห้าสี่สามสอง action
คัท
อ้าว
อ้าว อายุ อะไรของแกวะเนี่ยแกมาสั่ง cut อย่างนี้ได้ไงฉันเป็นผู้กำกับนะเว้ย
ฉันเล่นไม่ได้อ่ะ
ก็เมื่อกี้มันเกือบจะได้อยู่แล้วเชียวถ้าแกไม่สั่ง cut ก่อนเนี่ย
ก็ มันไม่ได้ไง
เออ มันรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ก็อย่าเล่นเป็นตัวเองสิเล่นเป็นตัวละครยุเป็นนางเอกส่วนต้าก็เป็นพระเอกแล้วสองคนก็กำลังรักกันอยู่ไง
แมนอืม ฮึบเดียวลองดู บ่ยากดอก
หรือจะให้พ่อกับปูเล่นให้เบิ่งก่อนน่ะ
ได้ อืม
เหลือที่ไหวกูย่างแน่กูแก้แล้ว
โอ้ยอุตส่าห์หลุ่นคิดว่าสิได้เบิ่งไหว้หลุ่นดึก
เอออ่ะอ่ะอ่ะลองดูใหม่อีกทีนึงนะแล้วก็ตั้งใจเล่นล่ะเอาแบบเทคเดียวมันจะได้ผ่านเลยไงจุ๊บเดียวเท่านั้นนะลองดู
เอาเลยเอาเลย
ไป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 
มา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 
เอาสิ
ปูมามามา
เฮ้ยตรงไหนนะเข้านี่นะ
พระเอกนางเอกพร้อมนะคะ action Cut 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 อุ้ย อีกคนหนึ่งยืนหน้าอีกคนหนึ่งถอยหลังสลับกันทำอยู่แบบนี้เมื่อไหร่มันจะได้จูบเล่า
ฉันขอโทษนะแก ฉันเล่นไม่ได้จริงๆอ่ะถ้ายังฝืนถ่ายต่อยังไงวันนี้ก็คงถ่ายไม่เสร็จหรอกเสียงานแน่
เออถ้าอย่างนั้น ก็ เหลือผู้หญิงคนเดียวแล้วแหละ
หนูพร้อมค่ะ
เอาอย่างนี้
นี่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  เฮ้ย นี่หนูตัดเย็บชุดมาแล้วเรียบร้อยค่ะมาจากเพื่อนเลย
บ่ได้ กะทินห้ามเล่นวองสั้นอดบ่ยอม
บ่ยอมอีหยังแล้วเจ้าเป็นไผ่ยังมาอยู่นะ
โอวาให้หนูเอกนารีเป็นคนเลือกดีกว่า
โอ้ย ไม่มีนางเอก ล่มไหม ฉันบอกตั้งแต่แรกแล้วไงไม่ต้องถ่ายหรอก เอ็ม วี อ่ะ ถ่ายแค่ฉันร้องเพลงก็พอแล้วมั้ง
ไม่ได้อ่ะ ยังไงต้องถ่ายต่อ ถ้า ก็ถ้ายุไม่เล่นเนี่ย ฉันเล่นเอง
มันเสียงหัวใจมันยังตะโกนเรียกหาเธอทุกครั้งที่เดินไปเจอที่เก่าที่เรานั่งคู่กัน แต่ว่าฉันเอง
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ